จริงครับผม นะ ถ้าเป็นสวิตชิ่งมันจะสวิตช์ต่อเนื่องตุ้ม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 เลยนะ มันจะเริ่มยากหน่อยนึงครับผม วัดแล้วเจาะเจาะแล้ววัด นี่ปล่อยป้องกันลำโพงครับใช้ รุ่นนี้นะ นี่
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ชาวไทยครับผม สบายดี เอฟ ซี สปป.ลาวครับผม เอฟ ซี เมียนมา เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เกาหลีครับผม พี่น้องชาวไทยที่อยู่เกาหลีครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการประกอบ power amp ครับผม ยามา แปด ดี นะครับผม บริดนะครับผม เล็กแต่แรงครับผม นี่ก็ หลังจากที่เราประกอบโมดูลเสร็จครับผม ก็มาดูครับผมตัวนี้ ลงคาปลาครับผม สอง สี่ หก นะฮะ หกคู่ <laughs> หก หกอันครับผม นะฮะ ฝั่งนี้หก แล้วก็ ฝั่งนู้นหกนะครับผม นี่ หม้อแปลงก็ผมยึดเรียบร้อยแล้วครับผมหม้อแปลง สามสิบแอมป์ นะ สามพันห้าร้อย วี เอ ครับผม นะ สามพันห้าร้อย วี เอ หกสิบห้า เต็มสตรีมนะครับผมได้ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ แค่นั้นนะฮะ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะฮะ ประมาณนี้ครับผม นะ เจาะแล้วยึดนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ หกตัวนะฮะ มันจะยากนิดนึงนะครับผมนะมันจะเริ่มติดแล้วก็ จะเริ่ม ยากไปเรื่อยๆครับผมสำหรับ บิดเนี่ย ใส่น้อยมันก็ ไอ้พวก คาปาใส่น้อยไม่ ดีก็ประหยัดดีแต่ เวลามันสูบ เหมือนกับ เครื่องสูบน้ำครับผม เราเปิดบิดมันตุ้มตุ้มตุ้มกินพลังงานนะฮะ ถ้าถังน้ำหรือตัว เก็บประจุไฟเนี่ยมันน้อยเกินไปมันก็ ไฟฟ้าไหลไม่ทันมันก็ บี้ครับ นะฮะ มันไม่เหมือนกับ switching นะ switching มัน สวิตช์ต่อเนื่องมันจะตุ้มตุ้มตุ้มต่อเนื่องเลยฮะ สำหรับ switching ครับผม นะ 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 ถ้าเป็น switching มันจะสวิตช์ต่อเนื่องตุ้ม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 เลยนะ เนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วหน่อยนึงครับผม วัดแล้วเจาะเจาะแล้ววัด นะ นี่ปล่อยป้องกันลำโพงครับใช้ รุ่นนี้นะ นี่ มีหลายรุ่นครับผมเราต้องใช้แยกนะ รุ่นนี้ ยาวครับผมเล็กแต่ยาว รุ่นนี้ ใหญ่นิดนึง สั้นกว่ากันนิดหนึ่งครับผมนะบางครั้งมันต้อง นะฮะ ต้องหาตัวป้องกันลำโพงที่ ให้ถึงกันครับผมแต่นี่สั้นครับผม สั้นกว่านิดหนึ่ง แต่ใหญ่ไปนิดหนึ่งครับผมเนี่ย ถ้ามันเท่านี้โอเคเลยครับผมเนี่ย ใหญ่ไปนิดหนึ่งครับผม นิ้วหนึ่ง รวมสองฝั่งครับผม ลงไม่ได้ครับผมติดนะท่านผู้ชมครับผม ต้องลงตัวนี้นี่ ตัวนี้ตัวเดียวไม่ได้ต้อง ทับกันเป็นสองชั้นครับผมนี่ นะ ต้องลงให้เป็นสองชั้น โอ้โห นะ เอาน็อตยาวยึด นะ แต่ตัวล่างผมจะเอาตัวนี้ออกนะ ตัวบนก็จะ ตัวบนก็จะเป็นตัว rectify พัดลมด้านหลังเนี่ย นี่ สองตัวนี้ให้ rectify พัดลมนะด้านหลังเลยครับผมนะ rectify พัดลมด้านหลังให้ ระบายความร้อนพัดลมด้านหลังเนี่ย นะ สำหรับ ตัวนี้ ซ้ายขวาเลยแยก นะ ตัวนี้จะเอาออก นะ เพราะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเสียดายเราเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นก่อนดีกว่า นะ ตัวนี้ ครับผ่า เดี๋ยวก็จะทับกันอย่างนี้ บัตรคี นะ บัตรกรีออก ด้านหน้าอย่างนี้ก็ ฝั่งบวก ฝั่งลบให้อยู่หลังฝั่งบวกให้อยู่หน้า บวก บวก ลบลบนะฮะ ก็จะเทิร์นกันทับกันอย่างนี้แหละครับผมนะ ก่อนที่เราจะ ต้องวางครับผมนะ วางตัว เนี่ยมันเริ่มจะติดแล้ว อันนี้ ไฟวิ่ง เก็บไว้ เนี่ยต้องวางแผนดีๆนะท่านผู้ชม เราวางแผนไม่ดีเนี่ยโอ้ย ติดไปหมดเลย เดี๋ยวผม ยก ซิงค์มาวางดูครับผมให้มันดูกันครับผม เพื่อ ไม่ให้มันยาวครับชับ จุ๊บ ประมาณนี้ครับนี่ ตัวป้องกันลำโพงก่อน เนี่ย ใช้รุ่นสีแดงนะฮะ แต่ต้อง เป็นสองชั้นครับผม นะ นี่ กับพระตัวนี้เสียบก็ เสียบลงเลยนะตรงนี้ นะ นี่ จุ๊บ ลงตรงนี้ นะ นะฮะ บอกต้องลงตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เสียบตอนนี้นะแค่ลองไตเติ้ลให้ดูครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นะ และอีกสิ่งหนึ่ง ในสายพัดลมก็จะจำ นะ สายพัดลมก็ นี่ เขาเป็นตัวนี้เลยนะพัดลมนะ ด้านหลัง ฝั่งนั้นก็ เข้าตัวนี้เลยครับแล้วก็ลิงก์ไฟ นะ ไฟให้ถึงกัน สิบสอง สิบสอง สิบสองนั่นแหละครับ มันมีสองขดก็ ขดหนึ่งใช้พัดลม ขดหนึ่งใช้ป้องกันลำโพงนะ มันก็จะเปลืองหน่อยหนึ่งครับผม แล้วก็ สำหรับ เก้า เก้าก็ให้เป็นไฟวิ่งนะ เก้า เก้า เป็นไฟวิ่ง แต่มันมีสิบแปดนะอีกตัวหนึ่งจะ ไม่มีป้องไม่มีพัดลม ยี่สิบสี่แล้วใช้ไม่ได้ครับ สิบแปด นะ นะนี่ก็ประมาณนี้นี่ ต้องจอด แล้วก็ยึดน็อตโผล่ขึ้นมานะ ตัวนี้ก็ โซ่สตาร์ท นะ นะมันแน่นเปี้ยเลยนะนี่โซ่สตาร์ทก็อยู่ต่อตรงนี้ ครับป้าฟังละหกนะ เนี่ยมันจะยุ่งหน่อยนึงครับผม ดีที่ผมเจาะไว้บางตัวแล้วนะบาง บางก็เจาะแล้ว นะ บางก็เจาะแล้วบางอัน ก็ยังไม่ได้เจาะนะ นี่ฮะ สายไฟ บิด กล่องแบบนี้เป็น อันแรกด้วยนะฮะมันก็เลย คลุกคลักครับผมนะ ถ้ามันเป็น อันสองอันสามมันก็ คงจะโอกว่านี้นะ ตรงนี้ก็ แน่นมากเลยนะท่านผู้ชม นะฮะ นะแน่นมากจริงๆนะท่านผู้ชมนะ จำกัดจริงๆนะ นะ ลงแบบพอดี พอดีจริงๆนะ <laughs> ฮะ ฮะ พอดีพอดีจริงๆเลยนะ แล้วมันจะ ถ้าจะใช้รุ่นนี้นะ มันก็พอดีเกินไปครับลงไม่ได้นะลงได้แต่มันพอดีเกินไปครับผมมันพอดีเกินไปแบบจริงๆเลยนะเนี่ย พอดีเกินไปนะ ติด พอดีแล้วติด พอดีมากแล้วติด ใช่ไหม ก็ต้องเข้ามาอีกนิดใช่ไหม ขยับเข้ามาอีกนิด ชิดเข้าไปอีกหน่อย ไอ้ตัวนี้ลงไม่ได้ครับผม ลงได้แต่ ลงได้เวลาเรายกขึ้นมันยกไม่ได้ใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีปัญหาเนี่ยเท่ากับตรงนี้ เวลายกขึ้นปุ๊บติด ต้องใช้สีแดงครับผมนะ อันก็เป็นอุปสรรคทุกๆค่ายนั่นแหละครับผมที่แรกๆเขาก็ มีปัญหากันหมดนะ จะวางยังไง นะ เห็นไหมบางค่ายเขามันติดมากเขาก็เดินสายไฟนะ เพื่อย่น ระยะความห่างของฮีทซิงค์นะ อันก็เป็นเทคนิคในการขายกันหมดแล้วฮะ นี่ สรุปเขาตัวนี้ครับผมนะแต่ต้องใช้ สองตัวนะ นะก็จะลงพอดี ตัวนี้ก็ เป็นการมันแยกอิสระนะท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ปั้ว แต่มันก็เล่นไม่ได้เพราะว่าเป็นลำโพงบวกลบฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะ ให้ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะ ฝั่งด้านหน้า ฝั่งด้านหน้านั้นเป็นฝั่งบวก ฝั่งด้านหลังเป็นฝั่งลบนะ เพราะว่ามัน มีตัวจำเรียบร้อยนะจำเราก็เสียบลงใกล้ๆเลยนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยมัน มันกล่อง เราจำกัดมานะครับผม กล่อง สี่จุดห้า สี่จุดสอง นะ สี่จุดสอง สี่จุดสอง ลึก ยี่สิบ นะฮะมันก็จะคำจำ จำกัด นะจำกัดในการทำงานนะ ลง หม้อแปลงถ้าสองลูกเนี่ย สองลูกลงไม่ได้ครับผมนะ ไม่มีที่วางคาปานะ แล้วก็ soft start นะ เนี่ยต้องลงแบบทำแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ เราจะ สี่ลูกดีไหมบางคนก็ สี่ลูกแต่มันไม่สวยผมว่ามันแบ่งนะฮะผมเลยใช้หกหกลูกนะฝั่งละหกลูกฝั่งนี้หก ฝั่งนู้นหก เป็นสิบสองนะกำลังสวยครับผมนะ หกลูกกำลังสวยพอดีแล้วก็เสียบ ตัวนี้ป้องกันลำโพงเราก็ลงไว้ แล้วก็ทำการยึด ตัวนี้ก็ เห็นไหม ตัวเสียบแล้วก็ทำที่เสียบเลยนี่ จี เอ็น ดี แล้วก็เข้า จี เอ็น ดี เนี่ยด้านนี้ จุ๊บ ไม่งั้นเราก็บัดกรีแต่เราต้องการให้ เราเผื่อ ขาดเผื่อเกินเผื่อ ทำการ rectify แล้วก็ ทำการ บัดกรี บัดกรี หางปลาเพื่อจะเสียบเสียบเอาครับผม บวก จี เอ็น ดี บวก จี เอ็น ดี ลบนะสามสาย นะฮะ ไฟบวกไฟไฟลบสีเหลือง เราก็ทดสอบแล้วใช้การได้ นะ ไฟลบ สีเหลืองไฟ บวกสีแดงแล้วก็ จี เอ็น ดี นะสามมัน ใช้ทำการ หางปลาเสียบทั้งสองข้างนะ เพื่อความสะดวกนะ ความสะดวกในการ ทำงานนั่นแหละครับผมในการ service บางท่านบางคนก็ ไม่ชอบนะผมเห็น บางค่ายที่เขาดังๆทำเขาก็เสียบอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ทำเรียบร้อยเขาวัดเรียบร้อยเขาก็ มาวางปุ๊บเขาก็เสียบเสียบเสียบ นะ พัดลมเขาก็บัดกรี ใส่พัดลมบัดกรี บัดกรีจุดพัดลม แล้วก็ ทำการ เสียบนะฮะท่านผู้ชม บิดมันก็ต้องระวังหน่อยนะครับผม ระวังสาย ตัวไหนมันจะช็อตกันไหมเราต้องดูดีๆ และตัว เนี่ยมาล้าน ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะ เกือบติดไปหมดเลยนะมันจะกลุกคลักไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย จำกัดไว้หมดเลยนะ มาล้านปีนะท่านผู้ชมนะ balance จะเป๊ะเลยนะท่านผู้ชมนะ จำกัดมาก นะ นะรูปลักษณ์ก็ ประมาณนี้แหละฮะ ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับถ้าไม่แชร์ครับผมกด Subscribe กดชื่นชอบ กดไลค์นะฮะ กดติดตามในช่องผมไว้เลยนะครับผม สายทานซาว channel นะครับผม นะ สายทานซาว channel ช่องผมกำลังจะมีปัญหานะฮะช่วงนี้ก็กำลังกลุ้มใจอยู่ครับผมนะ แก้ไขยังไม่ได้ครับผมนะ เขาบอกว่า ในช่องของคุณ ผู้ชมไม่รับชมวิดีโอ <laughs> โอ้โหเขาบอกว่าช่องของคุณวิดีโอไม่มีคุณภาพ <laughs> ก๊อปปี้เขาเขาบอก นะ ผมก๊อปปี้เขา ก๊อปปี้คนอื่นมานะ ก๊อปปี้คนอื่นมาก็ เขาก็ ไม่ไว้วางใจนะช่อง ช่องผม <laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ใช้หม้อแปลงสามสิบแอมป์หกสิบห้าศูนย์หกสิบห้านะครับผม นะ แล้วก็ heatsink นะศูนย์สามสามนะครับผมศูนย์สามสามหน้าเรียบ สี่นิ้ว ยาว แปดนิ้วครับผมประกบท่อกันเป็นสิบหกคู่ครับผมฝั่งละแปด แปด สิบหกคู่ โดยการใช้ ยามา แปด ดี ครับผมนะ บางครั้งตัวนี้ก็อาจจะผิดลิขสิทธิ์เขาเหมือนกันครับผม <laughs> ผมลบทิ้งไปหลายคลิปเหมือนกันครับผม นะ มันขึ้นมาว่าลิขสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์ครับผม ผมไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะซื้อมา เนี่ยรูปลักษณ์เป็นยังไงครับสวยครับผม ส่วนมากเขาจะใช้กับ ที่เขาแห่กันครับไอ้ร้านไอ้ที่เขา แข่งครับผม เดี๋ยวผมไปปิด เสียง โทรศัพท์ก่อนครับผมแป๊บหนึ่ง สำหรับ นะบิดเนี่ยรุ่นนี้ครับผม เขาก็โฆษณาบอกใช้กับ งานแข่งครับผมนะ ที่เขาแข่งกันนะ นะ เป็นของค่ายภาคกลางครับผมนะ ภาคกลางที่เขาแข่งกันก็ว่า จะใช้รุ่นนี้นะนี่ บิดรุ่นนี้ ตุ่มตุ่มตุ่มนะ บางท่านบางชนก็ ต้องการทำ สี่ channel นะครับผมในบอกเลยครับรุ่นนี้นี่ ยามา แปด ดี นะฮะ แล้วก็ใช้แปดนิ้ว นะซิงค์ แปดนิ้วอีกท่อหนึ่งแต่มันก็ยาวๆนิดนึงนะฮะ นะ แต่มันก็จะยาวนิดนึงประมาณเกือบสามสิบ นะฮะ สอง สี่ หก แปด ก็จะได้แปด แปด แปดดอกนั่นแหละครับผม นี่สเปคนี่ผมเน้นสองดอกนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์สองดอกสอง สี่ สี่ดอกนะฮะ หม้อแปลงสามสิบแอมป์ นะฮะ อิ่มไม่อิ่มก็ ขึ้นอยู่กับคนฟังครับผม ผมกล้ารับรองแล้วก็ตู้นะ ใช้ตู้ ไม่มีคุณภาพ มันก็ไม่แน่นนะ เราใช้ตู้คุณภาพหน่อยนึงสุญญากาศหน้าปิดมันก็ นะที่เขานิยมของ บี วี นะที่ผมสอบถาม เอฟ ซี หลายท่านที่เขาทำรถแห่ว่า วี วี ครับผม ผมก็เคยเห็นนะผมที่แรกผม ว่าจะเอา บี วี นะที่แรกผมก็จะ แต่ผมมี ผมมีรุ่น P กระแทกหลังแล้วนะครับ มันขัดกันนะเราชอบ ความหนักและความดุดัน <laughs> เราชอบหนักๆนะหนักยกหนักนั่นนะท่านผู้ชม เรา ชอบยกหนักอะไรประมาณนี้โอ้โห มันก็เลย นะท่านผู้ชมครับประมาณนี้ครับผมนะเนี่ย สามสิบ คาปา ฝั่งนี้หกลูกฝั่งนี้หกลูกนะ นันตติเตอร์ฝั่งนี้แปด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 นะ สามสิบสองคู่ครับผม นะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็แพงหน่อยนึงครับผมนะ แปดสิบห้าบาท หกสิบห้าบาทก็มีครับผม ไปดูร้าน จี เอ็ม Transec ครับผม นะ ร้าน จี เอ็ม Transec นะรุ่นของ K อะไรในประมาณนี้นะครับผมนะ หกสิบห้าบาทนะ เขาก็ใช้อยู่เขาบอกร้าน จี เอ็ม Transec เขาก็ใช้เบอร์รุ่นนั้นอยู่ ท่านผู้ชมก็ลองดูครับผมมีกล่อง หม้อแปลง นะ จี เอ็ม Transec นั่นแหละครับผมนะแต่รุ่นนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม นะ รูปลักษณ์ก็ สวยครับผมนะ พัดลมก็หนึ่งตัวสองตัวด้านหลัง หนึ่งตัวสองตัวนะด้านหลัง นะ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมครับผมกดติดตาม กดไลค์นะครับยก นิ้วโป้งนะให้ผมบ้างนะครับผม ส่วนมากผมเห็นมีแต่ สองสามนิ้วโป้งครับผมเขาบอกว่าช่องของคุณไม่มีคุณภาพ <laughs> ชอบก๊อปปี้วิดีโอคนอื่นมาลงนะงานประกอบเอาเอาของคนอื่นมาลงครับผมซ้ำซ้อน กับช่องคนอื่นเขาครับผม มันก็ หลายช่องนะท่านผู้ชมนะที่เขาประกอบ power ขาย แต่ผมไม่ได้ ทำขายเป็น ธุรกิจนะนอกจาก เอฟ ซี สั่งครับผมมี เอฟ ซี เออทำให้ผมหน่อยผมก็ ทำให้ บางท่านก็ซื้ออุปกรณ์มา ผมก็แค่คิดค่าน้ำร้อนน้ำชาเสียเวลาแค่นั้นนะฮะ พอ หอมปากหอมคอไม่ได้เอาจนแบบจะร่ำรวยฮะ นะทำให้ เอฟ ซี ดูทำให้ เอฟ ซี ที่มาโมมาซ่อมมาแต่งครับผมเขาอยากให้ดูว่าคลิป นะการทำที่ power เขาทำแล้ว ก็ไม่ได้ทำแล้วเขาสงเลสงสัยเขาก็ส่งมาให้ผมทำแค่นั้นนะฮะท่านผู้ชมครับผม นะ ให้มันเรียบร้อยก่อนครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนะ ได้ได้เจอกันแน่นอนนะครับผมเต็มรูปแบบจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมครับผม แต่ช่วงนี้ผมกำลัง ช่องผมกำลังมีปัญหาครับผม <laughs> โอ้แย่เลยครับผม คุณไม่มีคุณภาพช่องของคุณไม่มีคุณภาพครับผม นะ ไม่ไม่แน่ครับผม อาจจะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ครับผม เอฟ ซี ไม่ดูให้ครับผม <laughs> ไม่มีคนดูนะว่าง่ายๆนะไม่มีคนชมไม่มีคนดูครับผม นะ คลิปไม่ถึงร้อยครับผมไม่มีคุณภาพนะท่านผู้ชมครับผมก็เห็นใจผมบ้างนะครับดูให้หน่อยนะครับผม ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมครับผมนะ นี่ก็ ยามา แปดดี บริดยามา แปดดี ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านและผู้ชมทุกๆท่านครับที่รับชมคลิปวิดีโอ ในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับผม
ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ